หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีความปรารถนาอยากได้เงิน อยากสำเร็จ และมีความฝัน ฝันอันยิ่งใหญ่ของคุณไม่ว่าจะอยากถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง อยากเป็นมหาเศรษฐี หรือแม้กระทั่งว่า อยากช่วยเหลือจุนเจือครอบครัว มีแนะนำนี่เลยนะคะกำไลกฤษณนาคา ขอพร มองที่องค์พญานาคนะคะ จ้องลงไปแล้วอธิษฐานสิ่งไหนที่ทำให้คุณทุกข์ใจ สิ่งไหนที่ทำให้คุณนั้นไม่สบายใจ พรอันใดที่อยากจะขอต่อองค์ท่านนะคะกำไลกฤษณนาคา มีเชื่อมาโดยตลอดว่าเป็นตัวแทนขององค์พ่อ วิมุตตยาลัยนาคราช เปรียบเสมือนทรัพย์สมบัติของพญานาค หากคุณมีความเชื่อ และมีใจแน่วแน่ท่องว่าในชาตินี้ของคุณ พร้อมที่จะรวย พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองและเชื่อแบบไร้เหตุผลนะคะ มีแนะนำกำไลกฤษณนาคา มนตาพญานาค เปลี่ยนชีวิตคนมาเป็นร้อยเป็นพัน ใครที่ติดตามบ้านมหาเฮง ไม่เคยพบโชคลาภไม่บังเกิดความโชคดี เป็นหนี้เป็นสิน จิตปรารถนาตรงนี้เพ่งเล็งที่กำไล แล้วอธิษฐานขอชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปแน่นอน เพราะสิ่งนี้มีให้แทนคำว่าหัวใจนาคา กี่ครั้งล่ะที่คุณปรารถนาที่อยากจะรวย กี่ครั้งที่ซื้อหวยแล้วมันเฉียด กี่ครั้งที่ลงทุนลงแรงกับสิ่งที่คุณคิดว่ามันจะได้มา แต่ไม่เคยสำเร็จ หากแต่ว่าสิ่งนี้มันสามารถเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคุณได้หนึ่งเส้นกับดวงใจหรือหัวใจนาคา นาคี หากคุณอยากค้าขายดี อยากสำเร็จกว่าที่เป็นและที่มี บูชาไปเถอะค่ะ 1,999 บาท หากชีวิตของคุณดำเนินมาครึ่งค่อนชีวิตแล้ว ยังไม่เคยเจอคำว่าโชคดีแบบฟ้าฟาด 1,990 บาท อาจเปลี่ยนชีวิตคุณ บูชาได้ที่บ้านมหาเฮงนะคะ ทัก inbox ทักเพจ อยากเปลี่ยนชีวิตที่ดีกว่านี้ทักมาค่ะ